ปีหน้า 2567 เข้าสู่ยุค 9 ธาตุไฟ อาชีพอะไรปัง แก้มจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ยุค 9 ธาตุไฟนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ปีหน้านะคะ 2567 ซึ่งจะกินระยะเวลาประมาณ 20 ปีเลยนะคะ 4 กลุ่มอาชีพหลักนะคะ ที่ปังแน่นอนเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะ ก็คืออาชีพที่ทำเกี่ยวข้องกับกลุ่มของพลังงานทั้งหลายค่ะ เช่นไฟฟ้าโซล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าอย่างเช่นพวกธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ รถ EV เนี่ยจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปิโตรเลียม หรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับเคมีภัณฑ์ทั้งหลายค่ะ พลาสติกนะคะ พวกนี้ค่ะจะได้รับผลดี ซึ่งจะได้จากธาตุไฟของยุค 9 นั่นเองค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่เขาจะต้องอยู่กับไฟแสงสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟชนิดใดอะค่ะ ได้หมดเลยค่ะ อย่างเช่น ดารานักร้องยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กับสปอตไลท์อยู่กับหน้ากล้องเนาะอยู่กับไฟตลอดค่ะ อาชีพนี้จะได้รับผลดีเช่นกันค่ะ กลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านของออนไลน์ค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเป็นพวกครีเอทีฟสถาปัตย์ทั้งหลายนะคะ ในทุกวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า AI หรือว่า ChatGPT ค่ะ มันเริ่มเข้ามามีบทบาทในสังคมเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครก็ตามค่ะที่ทำเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้นะคะ ได้รับผลดีแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอนทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนนอกโรงเรียนในโรงเรียนออนไลน์นะคะ หรือว่าพวกไลฟ์โค้ชในแบบต่างๆนะคะ เหมือนกับไฟที่ส่องสว่างนำทางค่ะไฟตะเกียงนั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนในปัจจุบันนะคะ ต้องการที่จะเรียนรู้ในออนไลน์นะคะ ได้มากขึ้นมากกว่าการที่จะไปนั่งเรียนในห้องเรียนด้วยซ้ำไปนะคะ หรือว่าเน้นการเรียนแบบปริญญาในสมัยก่อนนะคะ อาจจะลดความบทบาทลงค่ะ อยากรู้อะไรก็เข้าไปดูในออนไลน์นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าสงสัยนะคะว่าอาชีพที่ทำนั้นเกี่ยวข้องกับงานทางด้านธาตุไฟไหมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้มมาตอบให้ค่ะ